สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 ให้คำปรึกษากฎหมายด้านแรงงานรวม 35 ครั้ง 42 ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานรวม 3 ราย ร้องทุกข์ในเรื่องของค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า หลักประกันที่เป็นเงินสดและค่าชดเชย สิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน 124,837 บาท
หน่วยงานกสรมีอุดมการณ์ยึดมั่นคุณ
พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างแล้วเสร็จ รวม 5 ราย
ให้พี่น้องแรงงานได้มีสิทธิเท่าเทียมกัน
สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน 55,187 บาท
ห่วงใยแรงงานทุกคน
16 สตางค์
สร้างสรรค์สังคมให้โปร่งใส
ติดตามชมกิจกรรมดีๆกันต่อเลยค่ะ
ส่งเสริมเครือข่ายทั่วเมืองไทยภายใต้กฎหมายตามครรลองกสร
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ขอเชิญสถานประกอบกิจการ เข้าร่วมกิจกรรมการคัดเลือกสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรง
ด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประจำปี 2564 โดยสามารถดาวน์โหลดรายละเอียดการเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
เว็บไซต์ osh.labor.go.th
หน่วยงานกสรทำงานไม่ท้อซื่อสัตย์และจริงใจ
หรือทางระบบ QR Code และส่งเอกสารการสมัครคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมระดับจังหวัดได้ที่
พี่น้องแรงงานเป็นกำลังใจ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุร
เสมอ สู้ทนทำงานไม่คิดโก
ี ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 พร้อมแนบเอกสารตามหลักเกณฑ์
งไม่รับเงินสินบนจากใคร ได้คิดดีทำดีก็สุขใจเพื่อแรงงานไทยมีความสุขสวัสด
ย้ำเตือนนายจ้างสถานประกอบกิจการ ที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป อย่าลืมส่งแบบสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรง
หรือแบบคล 11 ภายในมกราคม 2564 นี้ หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ
คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี
ก ส
ร่วมรณรงค์และสวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคารและวันศุกร์
รกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 1506 สายด่วนแรงงานของประชาชน
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ค่ะ และนี่ก็คือข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ที่ช่องทาง YouTube ข่าวคุ้มครองแรงงานเมืองโอ่งบายสสค.ราชบุรี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ